สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับวันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับ BMW F800GS นะครับสี tricolor สียอดฮิตคันนี้กันนะครับและที่สำคัญคันนี้รถสภาพป้ายแดงเลขไมล์เพียงหลักพันเท่านั้นครับแต่ก่อนที่เราจะมารีวิวตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตีครับ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับร้านเราไม่มีกรอไมล์ 100% ที่สำคัญเรามีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ 1 เดือนเต็ม เอาละครับเดี๋ยวเราพาชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ รถคันนี้ครับเลขไมล์ครับวิ่งมา 6,466 กิโลเมตรแท้ๆเลยครับอุปกรณ์เดิมสวยมากๆนะครับนี่นะครับมือเบรกเดิมๆมือคลัตช์เดิมๆนะครับชุดแผงคอบนล่างเดิมนะครับรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะครับนี่ครับมือเบรกเดิมไม่มีคดไม่มีงอนะฮะกุญแจให้มาครบถึง2ดอกรวมถึงกุญแจปี๊บด้านข้างนะครับจาก SW-Motech ด้วยนะครับนี่ครับแผงคอบนล่างเดิมสวยมากๆนะครับชุดสีเดิมทั้งคันน็อตเดิมทุกตัวครับเบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรูเลยครับนี่ครับนี่ฮะ นะครับมาที่ด้านหน้าบ้างอ่ะด้านหน้านี่ตัวนี้เป็นคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นงานไฟเบอร์นะครับปิดเรียกว่าสามารถปิดในส่วนของ ขายึดไฟหน้าได้อย่างแบบลงตัวนะฮะแล้วก็ดูเรียบร้อยและสวยงามมากๆนะครับนี่ครับชิวด้านหน้านะครับแล้วก็นี่ครับโคมไฟหน้าเดิมนะครับพร้อมกาดไฟหน้านะครับ ยางหน้าหลังเดิมติดรถนะครับจากศูนย์เลยนะครับนี่คือ 6,000 กิโลเมตรแท้นี่ดูจานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยจริงๆนะท่านผู้ชมครับไม่มีร่องเลยครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยมากคาลิปเปอร์หน้าเดิมจาก Brembo กระบอกโช้คเดิมสวยนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีกระแทกด้านหน้านะครับกาดหม้อน้ำนะครับรวมถึงนี่ครับ ไฟ LED นะครับนี่ครับด้านหน้าคู่หน้าเลยนะครับสวยงาม หน้าเครื่องครับดูคอท่อครับท่านผู้ชมครับนี่คือ 6,000 กิโลเมตรแท้นะครับนี่มีอกล่างแต่งจาก SW-Motech มาให้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ crash bar ด้านข้างจาก SW-Motech เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแปะพักเท้าฝั่งขวาครับนี่ครับดูยางพักเท้าครับเต็มๆไม่มีสึกเลยครับมาพร้อมกับนี่ครับขาตั้งคู่ นะครับนี่ครับโอ้โหตัวเฟรมสวยมากไม่มีรอย นะครับดูครับสวิงอาร์มเดิมสวยไม่มีรอยเลยครับเช่นเดียวกันนะครับโซ่เตอร์เดิมๆนะครับคันนี้ อันนี้ครับ คันนี้มาพร้อมกับปี๊บด้านข้างแต่งนะครับจาก SW-Motech นะครับพร้อม rack ตรงรุ่นเลยนะฮะนี่ครับ คันนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่ครับมาฟังเสียงท่อกัน นี่ครับรถสภาพเดิมสวยนะครับพี่ตีการันตีเลขไมล์แท้นะครับ 6,466 กิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับ นี่ครับ ยางด้านหลังนี่ครับเต็มๆเลยครับ 6,000 กิโลเมตรแท้ ได้ทะเบียนสวยครับ3กย800 ตรงรุ่นเลยครับนี่ครับบั้นท้ายเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนนะฮะ ปี๊บซ้ายขวาสภาพสวยไม่มีบุบไม่มียุบนะครับมีร่องรอยเล็กน้อยจากการใช้งานนะครับนี่ครับ นี่นะฮะให้ดูกันใกล้ๆจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวย นี่ครับโอ้โหมีขาตั้งคู่มาให้ด้วยแล้วนี่ครับแข้งเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับไม่มีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับอกล่าง SW-Motech มาดูหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันบ้าง แห้งๆใสๆนะครับท่านผู้ชม จานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยจริงๆนะฮะดูกันใกล้ๆเลยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นี่นะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงจริงๆคันนี้พี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้อยู่ที่ 90% นะครับ และคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่เพียงนะครับคันนี้ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 49,000 ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคันนี้ครับสุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคันนี้สนใจคันนี้แอดไลน์มาสอบถามได้เลยพี่ตีมี ที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำกับทุกท่านอยู่นะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ